สวัสดีครับวันนี้ พี่เข้ามาเลยเซิร์ฟมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับเข้ามา เราเราเข้ามาสองวันสองสองวันนี้แล้ว มีต้องการ อะไรก็เรียกเราได้นะครับ แต่เราโปรโมทอะไรไปก็ฟังมาเรื่อยๆก่อนก็ได้นะครับ ก็ขอปิดเพลงก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะเริ่มได้เลย เข้ามาวันแรกคุณก็ต้องสมัคร ต่างๆนะครับ ลุงเข้าใจไอ้พวกหนูหนูเข้าใจใช่เปล่าครับเวลาสมัครยังไงก็รู้แล้วใช่ไหม ก็ เข้ามาเข้ามามาดูตรงนี้ได้นะครับ แบบที่เปิดที่เขาเปิดตั้งแต่วันไหนวันไหนเขาก็จะบอกไว้อย่างนี้ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นที่ ที่เลือก เพศชายเพศหญิงนะครับ ตอนนี้ก็เห็นเขาบอกว่าปักปักมุงเซิร์ฟแบบ จะทำแบบอาชีพต่างๆครับอาชีพ นักรบนักนู่นนักโนนักอะไรต่างๆก็จะทำอยู่นะครับ ก็ทำอยู่ตอนนี้ เราก็ไม่รู้อะไรมาก อันนี้ก็ตัวอย่างที่ ที่คุณจะ เล่นนะครับ แต่ค้างมากเลยครับ ค้างสุดๆเลยครับเซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้ดูท่าทางมัน lag เป็นบางอย่างบางส่วนนะครับแต่ เวลาเวลาเราโปรโมทเซิร์ฟมันก็ มันเป็นบางเซิร์ฟอะครับเคยโปรโมทครั้งหนึ่งว่าของเราอะโปรโมทของเราเองนะ เล่นเล่นแบบธรรมดาไม่มีเซิร์ฟไม่มีอะไรเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เราโปรโมทไปมามันก็โปรโมทได้ เซิร์ฟไม่ lag ไม่ plugin อะไรเลยครับ แต่เข้ามาในเซิร์ฟทีอยู่ lag มากที่สุดเลยครับ ผมไม่เชื่อนะเดี๋ยวเราจะโปรโมท ให้ดูก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบของ เจ้าของครับ เป็นแบบคนดูแลเซิร์ฟแล้วก็ ลูกน้องเซิร์ฟอะไรอย่างนี้ครับ ก็มาดูตรงนี้ได้อันนี้เป็น ไอ ดี ของเขา ไอ ดี ทอกทอก การีน่าหรือต่างๆก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ ไอ้ส่วนพวกนี้ก็เป็นที่แลกของครับ แลก เอ็ม ซี ครับมาดูได้นะครับ แลก แบบปืนนะครับ ปืนต่างๆครับ ห้าสิบทูครับ เขาขาย ก็มาดูได้นะครับมันมีสองอย่างมีปืนบวก ของบวกของต่างๆครับ ก็มาดูได้นะครับ แหลกมากครับแหลกมากที่สุดเลยครับ ก็มาคลิกขวาตรงนี้ได้เลยนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งนาที รอหนึ่งนาทีก็ประมาณห้าหกหกสิบวิแล้วครับประมาณนั้นแหละ ก็มาดูได้นะครับ อันนี้ก็ที่อัปเกรดครับอัพเวลต่างๆครับ แต่ ดูท่าทางแล้วมันไม่ใช่มันคืออะไรไม่รู้ครับ ก็เซิร์ฟนี้ก็มีเล่นกิจกรรมแบบ เล่นแบบอะไรพวกนี้ครับลุ้น ไอ ดี แท้ เพื่อรับหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นอะไรไม่รู้ครับ ก็มาดูได้นะครับคนที่จะเป็นอะไรต่างๆครับในห้อง แดงทอกทอก แดงทอกทอก อันอะไรไม่รู้อันทอกทอกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ได้หัวฟ้า ได้หัวชมพู หนึ่งอันหนึ่งชิปอะไรของเขาไม่รู้ครับ อันนี้เป็นเจ้าของเซิร์ฟครับ ไอ ดี เจ้าของเซิร์ฟ ก็เจ้าของเซิร์ฟก็อยู่ในเซิร์ฟนี้แหละครับ ก็พวกของบวกต่างๆครับมาดูได้นะครับบวกสิบบวกสิบเอ็ด คุณก็ต้องไปหาเพชรมาครับต้องหาอย่างนี้มา สะสมไว้เยอะๆเนี่ยครับไอ้อย่างเงี้ยครับ สะสมเอาไว้ ทีละวันสองวันมันก็จะแจกแจกให้ครับ ก็รอไปสองสามวันก่อนก็ได้นะครับมันจะเพิ่มเรื่อยๆไง ส่วนอันนี้ก็เป็นของต่างๆครับของบวก บวกสิบ ของกิจกรรมหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็หาลองดูก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กครับเป็นเหล็กต่างๆครับมาดูได้นะครับ เหล็กต่างๆครับ พวกของแร่ครับ หาแร่ก็มามามาแลกของได้นะครับพวกแร่พวกต่างๆ ส่วนอันนี้ก็เป็นที่ตีหมูตีมอนนะครับ หาตังหาเงินก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาดูได้นะครับ อันนี้ที่วาไปต่างๆครับ มันมีหลายแบบนะ มี มีแบบ พี วี พี พี วี พี แล้วก็ตีมอน ฆ่าซอมบี้ เมืองซอมบี้ ก็มีหลายอย่างก็มาดูได้นะครับ มันมีหลายอย่างมากเลยครับ เซิร์ฟนี้ ไปตี monster ไปอย่างเนี้ยไปตี monster ก็ไปได้นะครับ ของตกนะครับ อย่าลืมใส่ item อะไรเพศด้วยนะครับ ก็เข้าไประวังหน่อยนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรมากแล้ว เราขอขอบคุณมากเลยครับ ไม่รู้จะเรียกยังไงดี เรียกว่าพี่หรือเรียกว่าลุง ก็ไม่รู้นะครับ เราก็อายุยี่สิบเจ็ดปีครับ ชื่อแม็ก ใช้ skin แบบ หรูหราครับ เนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยหรูหราของเรา เราก็ที่ พี วี พี มาหาเราได้นะครับ เราชื่อไอ้นี่ครับ แหลกมากครับ เนี่ยชื่ออันนี้ครับ มาดูได้นะครับ พี วี พี มาหาเราได้นะครับ เดินเร็วมากเลยครับ นะดูได้นะครับ เข้ามาในเซิร์ฟก็เขียนพิมพ์น่ะ ชื่อแปลว่าใครเลยครับ หนึ่งหนึ่งสามนั่นน่ะ ก็เข้ามาได้นะครับ ขอโปรโมทแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ